ดึงมาดึงมา ดึงมาเร็ว ดึงมาเลยแม่แตงดึงมา ดึงเชือกมาลูก เออดึงไว้มาดึงมา โอ้แม่แตงเก่งเว้ยดึงเชือกควายได้ เก่ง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 ลูกเก่งเก่งมากวันนี้แม่แตงมาเลี้ยงควาย แม่แตงอย่างเก่งเลยวันนี้